กราบสวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน map เดิมกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาเล่น map เดิมกันนะครับ ผมจะมาเล่นให้ จบนะครับ ให้ทุกคนดูนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันเหลือหนึ่งชีวิตแล้วนะครับ โอ้ทุกคน มันกิ้งมันกิ้ง มันกิ้งทุกคนมันกิ้ง ฮู้ฮู้มันกิ้งผ่านหน้าผมไปเลยทุกคน ไป ไป โอ้โห มันระเวงมาก โอ้โห มันกิ้งเด้งนู่นเด้งนี่ด้วย เราต้องหลบหลีก skill ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมัน ใส่นะครับ ดูดูดู ดู skill มัน ฆ่าตายนะครับอุ้ย เห็นนะครับมันกลายเป็นหินแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ระดมตีมันเลยนะครับ ตีมันเลยนะครับ ตีมันตีมันตีมัน โอ้โหทุกคน มันตายแล้วนะครับ แล้วเราก็จะได้ ไข่มานะครับเป็นหมวกนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับทุกคนเย้ เป็นไงนะครับทุกคน
เอาแก้วไปอีกแล้วหวะ
เราก็ชนะเจ้าบอสตัวนี้ได้แล้วนะครับ แล้วเราก็จะได้อันนี้มานะครับ ทุกคน yes คนเราชนะแล้ว นะครับทุกคน ถือว่าสำหรับในครั้งนี้เราก็ขอลากันไปก่อนนะครับ ไอ้นี่คือ ผมแค่มาจะมาล่าไข่กันแค่นั้นนะงั้นผมก็ขอลาไปก่อนนะทุกคน สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับบ๊ายบายจุ๊บ